เห็นเขาเอาเกลือไปหว่านน้ำยางออกดีครับจะมีผลเสียตามมาไหมครับตอบคำถามคุณพี่วรรณภานะครับพี่วรรณภา คืออย่างนี้ครับเกลือนะครับมันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับค่า pH นะครับเป็นด่างนะครับเข้มนะครับ ถ้าดินของเรานะครับเป็นกรดนะครับ ถ้าดินของเราเป็นกรด ดินก็จะไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารให้ยางนำธาตุอาหารนั้นไปใช้ประโยชน์ได้ไปสร้างน้ำยางหรือว่าไปสร้างความเจริญเติบโตได้ถ้าดินเป็นกรดนะครับแล้วคราวนี้เขาเอาดินขออภัยครับแล้วคราวนี้เขาเอาเกลือไปหว่านใส่ดินที่เป็นกรดครับดินที่เป็นกรดนะครับก็เลยกลายเป็นกลางนะครับดินเป็นกรดกลายเป็นกลางครับพอดินเป็นกลางคราวนี้นะครับ แร่ธาตุที่มีอยู่ในดินนะครับแร่ธาตุที่มีอยู่ในดินปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นยางต้นยางนำแร่ธาตุที่มีอยู่ในดินนั้นนะครับไปปรุงอาหารได้นะครับไปแปลงเป็นน้ำยางได้นะครับก็เลย มี น้ำยางนะครับถามว่า จะมีผลเสียไหมนะครับถ้าดินเป็นกลางแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องใช้เกลือแล้วครับถ้าเราใช้ต่อไปนะครับ ดินที่เป็นกลางนั้นจะกลายเป็น ดินเค็มนะครับ มันจะกลายเป็นเค็มครับเค็มก็ไม่สามารถ ดูดแร่ธาตุได้อีกนะครับรากของยางพาราก็ไม่สามารถดูดแร่ธาตุได้อีกครับกรดก็ไม่ดีเค็มก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ดินเป็นกลางครับพอเราปรับแล้วนะครับเราเกลือไปใส่แล้วดินเป็นกลางแล้วนะครับเราก็หยุดนะครับ